สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ทักทายกันกับ ไก่ครึ่งตัว หิวมาก จะกินไข่ครึ่งตัวนี่กับน้ำพริกตาแดง เชื่อไหมว่าอยู่ฮาวาย อยู่คาไว มีน้ำพริกตาแดงขายในห้างฝรั่ง มันเป็นแบบอะไรนะพริกแบรนด์ใช่ไหมนี่ หาซื้อได้ นี่ เป็นเป็นน้ำพริกตาแดงชัดๆเลยแหละ คิมชี นี่ เป็นอย่างนี้ อยู่เกาะฮาวาย อยู่คาไว มีขายแล้วก็มีคิมชี คิมชียี่ห้อนี้อร่อยมาก เผ็ดสะใจอร่อย แซ่บหลาย กินกับถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก็มีขายนี่ แต่ไม่กินข้าว กินกับไก่ครึ่งตัว มา อาหารเช้า อาหารเย็น อาหารค่ำ breakfast แม่งรวมกันหมดเลยกับคิมชีเนี่ย อืม อืม กิมชีหรือกิมจิบ้านเราเนี่ย บางคนก็บอกทำไมเรียกกิมชี ทำไมไม่เรียกกิมจิ ฝรั่งเขาเรียกกิมชี อืม อืม ข้าวก็มี ซื้อข้าวสารมายังไม่ได้หุง อืม ไก่ครึ่งตัวนี้ห้าเหรียญเก้าเก้า อาหารที่นี่แพงมาก ไม่อยากบอกว่าแพงขนาดไหน แพงสุดๆ ขายให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ อืม อร่อย น้ำพริกอร่อยมาก น้ำพริกตาแดงอร่อยมาก อืม เพื่อนๆคนไหนอยู่ฮาวายทักมานะ ว่า น้ำพริกแบรนด์นี้ เคยกินไหม ว่าอร่อย แฟรงค์
Yep.
Dinner
Yep.
<laughs> I make my YouTube channel. อืม ค่ะ อืม อร่อย กินข้าวแล้วมันหนักท้อง กินข้าวแล้วอาหาร มันไม่ย่อย เข้าห้องน้ำยาก ก็เลยเลือกที่จะกินโปรตีนกับผัก กินแป้งเยอะแล้วมัน ท้องมันไม่ย่อยไม่รู้มันเป็นอะไร ไก่ย่างอร่อยมาก ไก่ย่างแบบ เกาหลีเกาหลีอะ ไม่ได้แบบฝรั่งนะ มันย่างออกหวานๆ อร่อยดีชอบ ดินเนอร์หรอก dinner breakfast lunch รวมกันหมดอะ ใจแล้ว อืม อืม อร่อย หนุ่มๆเขาก็วางแผนกันว่าเขาจะไปเที่ยวไหน อืม ฉันไปไหนก็ได้ พาขึ้นป่าลงเหว น่อง อืม อืมอร่อย ไก่ย่างอร่อย น้ำพริก อืม กินน้ำพริกเสร็จแล้วพาพาฉันไป hiking เนาะ รับรอง กูหาห้องน้ำเข้าไม่ทันแน่ อืม อืม ครับ อร่อยมาก แต่บอกคิมชีนี่แพงเหมือนกันนะ อืม ซื้อกลับบ้านไปสามกระปุกอะ กระปุกละสี่เหรียญ หกสิบเก้าเซนต์ ผู้บ่าวถามว่า มันหาซื้อที่แคลิฟอร์เนียไม่ได้เหรอคือไม่ได้ อืมงั้นเอาไปเข้าไป แตงโมที่นี่ แพงมาก Costco บ้านเราขาย ลูกละห้าเหรียญเก้าเก้า ที่นี่ตกลูกอ่ะ ยี่สิบถึงสามสิบเหรียญ อืม แล้วแต่น้ำหนัก อืม อืมอร่อย กูไม่สนใจใครแล้วกูกินก่อน อืม มาเที่ยว ค่าที่พัก ค่ากิน ค่าเช่ารถ แพงมาก ที่เกาะนี่นะ คาไวอะ คราวที่แล้วแพทไป มาวีถูก เกาะนั้นถูก ไม่แพง เกาะนี้แพง ค่าใช้จ่ายสูง อืม อืม บรรยากาศข้างหลัง เช่าบ้านหลังใหญ่อยู่ สามห้องนอน สามห้องน้ำ อืม อืม พริก อร่อย พริกตาแดงอร่อยมาก อืม แค่กินไก่ย่างก็อร่อยอ่ะ อืม อืม นั่งแทะไก่ เดี๋ยวว่าเดี๋ยว อยู่ไหนก็มีกิน อาหารไทย อือฮึ มาถึงฮาวายยังมีน้ำพริกตาแดงกินคิดดู อืม อืม พริกแบรนด์ อืม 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 สอนวิธีกินด้วยนะ กลัวฝรั่งไม่รู้ว่ากินยังไง ขายให้ฝรั่ง ขายให้ฝรั่งแล้วจะต้องสอนวิธีกินด้วย อืม อืม บ้านช่องที่นี่น่าอยู่มาก หลังใหญ่ๆ พื้นที่กว้าง มีแต่คนขาว อืม เขาเรียกมีแต่คนมีตังค์ แพทก็ได้แค่มาเที่ยวแหละ ไม่มีปัญญาหรอก ค่าครองชีพที่นี่แพง อืม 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 มารอบนี้กินเยอะนะ กลับไปนี่อ้วนแน่ อืม อืม กินแบบมุมมาม อืม อืม เออ แซ่บหลาย อืม มันเที่ยวอย่างเงี้ยกินกินแล้วก็นอน อืม อืม เสียงนก อืม อืม อยู่ไหนล่ะนกอ่ะ หืม อืม ต้นไม้ใกล้ๆอืมว่าอะไรเหรอ กินข้าวมา กินข้าวกับน้ำพริก เดี๋ยว มาขออะไรกินเหรอหรือไง ไม่สนเลยนะ ฉันก็อร่อยของฉัน จะบอกว่ากิมชีที่ฮาวายนี่อร่อยมาก อร่อยกว่าแคลิฟอร์เนีย มันหมักได้ที่ กิมชีที่แคลิฟอร์เนียมัน หมักแล้วมันก็ขายเลย มันยังไม่เป็นเลย กว่ามันจะเป็นกูกินหมดแล้วอ่ะ อันนี้มันเป็นแล้วมันเอามาขายยังไงไม่รู้นะ อันนี้มันหมักเปรี้ยวแล้วอะ รสชาติกำลังดี อืม กรอบ อืม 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 อร่อย สะใจ อืม กินไก่ อืม อกไก่ กินไก่ก็ชอบกินหนัง อืม อืม ครับ อืม อืม อร่อย หลังจากที่ ไปเดินมา กินไก่ไปครึ่งตัวมั้ง แซ่บหลาย แดกแม่งครึ่งตัวแล้วกู อร่อยดี รสชาติเหมือนบ้านเรา หืม เปิดเข้าเปิดออก ปิดประตูมั้ง อืม อืม กินทุกอย่างหมดแล้วปีกน่อง เหลือแต่อก ไม่กิน อืม อืม ไม่หมด อืม
Will that harm you
ขนาดซื้อของซุปเปอร์กินยังแพงขนาดนี้
Leave
ถ้ากินข้าวร้านอาหารจะแพงขนาดไหน
Like the more you help people, like
อืม
the more they just like
คิดไม่ออก
Dan is better.
อืม อืม ไปแล้วเพื่อนๆ ไว้เจอกัน คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน
Yeah,
มานั่งแทะไก่คุยให้ฟัง ว่าของที่นี่มันแพง กินไปบ่นไปเหมือนเดิมอ่ะ
The old contract, the seller signs it, right?
อืม กินอิ่มแล้ว ก็ไม่อยากไปไหนละนอนอย่างเดียว
Add that clause.
บ้าน บ้านที่นี่ไม่มีรั้ว เดินหาถึงกันหมด ไม่มีรั้ว ไม่มีรั้วกั้น ก็จะมีรั้ว โอ้จะมีแบบนี้เตี้ยๆ เดี๋ยวจะให้ดู ขี้เกียจกลับกล้อง อืมเนี่ยรั้ว แต่นั้นเป็นขอบคันๆเนี่ยรั้ว แต่ไม่มีรั้วกั้นสูงๆเหมือนแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียเป็นรั้วสูงๆ นี่เป็นรั้วเตี้ยๆหมดเลยเนี่ย เป็นรั้วแบบนี้หมดเลย แต่รู้ว่าเขตใครเขตมัน กั้นไว้แค่นี้ เดินข้ามหากันได้ เป็นแบบนี้หมด นู่นอ่ะ อืม อ่ะ เป็นเหมือนกันหมด ไปแล้วเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย